เป็นคนท้องสามารถนวดได้ไหม และถ้าจะไปนวดต้องนวดในช่วงอายุครรภ์เท่าไหร่ค่ะ ขอตอบคุณแม่ตรงนี้นะคะ ว่าถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ สามารถนวดได้แต่จะต้อง 1 ไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าภาวะแทรกซ้อนร่วมกับการตั้งครรภ์นะคะ 2 ก็คือถ้าจะนวดนะคะ จะต้องปรึกษาสูติแพทย์ถามพยาบาลที่ฝากครรภ์หรือคุณหมอเจ้าของไข้เจ้าของที่ฝากครรภ์ดูแลของเราให้ดีนะคะ ว่าสามารถนวดได้ไหม ถ้าคุณหมออนุญาตก็สามารถนวดได้ค่ะ 3 นะคะ การจะไปนวดต้องนวดอยู่ในช่วงที่อยู่ในระยะของการปลอดภัยนะคะ ในกรณีที่ไม่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนแล้วเนี่ย จะต้องไม่อยู่ใน 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ เพราะหากคุณไปนวดในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์นะคะ คุณอาจจะเข้าสู่ภาวะแท้งได้ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ค่ะ แล้วก็จะต้องไม่อยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายหรือว่าไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ เพราะมีโอกาสที่คุณจะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นคุณจะนวดได้ก็คือหลังจากอายุครรภ์ 3 เดือน แล้วก็ก่อนอายุครรภ์ 7 เดือนนั่นเองค่ะ แล้วการที่คุณจะไปนวดนะคะ จะต้องมีสถานบริการที่มีใบประกอบวิชาชีพนวดแผนไทย เน้นย้ำนะคะว่ามีใบประกอบวิชาชีพของนวดแผนไทย อย่าไปนวดกับใครก็ไม่รู้นะคะ หมอชาวบ้านหรือคนบอกต่อๆกันมาที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพของการนวดแผนไทย อันนี้อาจเกิดอันตรายได้ แล้วก็การนวดนะคะ ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ย เขาจะรู้นะคะว่าตรงไหนนวดได้ น้ำมันหอมระเหยตัวไหนที่ไม่ควรใช้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ เช่นการที่จะไม่นวดนะคะ ก็คือห้ามนวดบริเวณหน้าท้องหรือบริเวณปลายเท้า บางคนเอ๊ะงง ปลายเท้าเกี่ยวอะไรกับหน้าท้อง เพราะปลายเท้าก็คือจุดรวมเส้นประสาทต่างๆ โอกาสที่ท่านนวดปลายเท้าถูก กดจุก จุดตำแหน่งที่รวมของปลายเท้าเนี่ย โอกาสที่จะทำให้คุณแท้ง หรือโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ ท้อง ปลายเท้านะคะ แล้วก็บริเวณอื่นๆ เช่น บริเวณที่มีเส้นเลือดขอดนะคะ ก็ที่จะหลีกเลี่ยงการนวดเช่นกัน เพราะอาจจะทำให้ลิ่มเลือดนะคะ ที่อุดตันเนี่ย ไหลไปตามกระแสเลือดทำให้เกิดอุดตันได้บริเวณอื่นๆ ส่งผลกระทบหรือว่าผลอันตรายต่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณแม่จะไปนวดนะ หนึ่งคือต้องถามสูติแพทย์สองก่อนนะคะ สองคือจะต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่าโรคประจำตัวร่วมกับการตั้งครรภ์ สามนะคะ แพทย์แผนไทยเขาจะรู้เลยว่านวดตรงไหนได้ นวดตรงไหนไม่ได้ ห้ามนวด สี่นะคะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือว่าครีมที่ใช้นวดเนี่ย ตัวไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับคนท้อง นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องโตขึ้นรู้สึกเมื่อยรู้สึกอยากนวดก็นวดได้ถ้าคุณหมออนุญาต หรือจะให้คนข้างๆจะให้คุณสามีช่วยนวดให้ก็ได้การนวดนวดเบาๆนะคะ อย่าไปกดแรงกดมากจนเกินไป แล้วก็อย่านวดบริเวณหน้าท้องสิ่งนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าคุณแม่มีอาการอยากนวดเมื่อยนวดได้เบาๆตามแพทย์แผนไทยนั่นเองค่ะ